จากภาษาบาลี ไม่ใช่เวทมนต์คาถาอาคม แต่เป็นคำสอน สอนให้มีสติ ในขณะที่จะ ฉัน จะกิน รู้อยู่ในคำกลืน ตักรู้เคี้ยวรู้กลืนรู้ เคี้ยวให้ทั่วๆ เพื่อมันจะมีของแข็งของคม ปนอยู่ในคำข้าว ถ้าเข้าไปข้างในแล้วนี่มันตรวจไม่ได้การมีฟันมีเขี้ยวเอาไว้เนี่ย เพื่อเอาไว้ตรวจ ตรวจสิ่งที่จะกลืนเข้าไปนะ ว่ามันมีของแปลกปลอมไหม เออ ถ้ากลืนไปแล้วนี่มันแก้ไขไม่ได้นะ ไปขวางไว้ลำไส้ ไม่ขวางลงไปถึงกระเพาะ กระเพาะไปบีบไปย่อย ไปทิ่มแทง ให้กระเพาะเป็นแผล ตายได้เหมือนกัน เนี่ยเพราะฉะนั้นทำไมเขามีเขี้ยวมีฟันเอาไว้นี่ ทำไมให้เคี้ยวก่อน เออเอาลิ้น ตวัดซ้ายตวัดขวา อืม ของแข็ง ไปกระทบกับฟัน เขาก็ทำฟันไว้ให้มันเป็นแข็งๆเหมือนกัน เมื่อกระทบกันมันจะมีเสียงดัง ดังแก๊กดังกั้งขึ้นมาก็ออก สิ่งนี้ไม่ใช่อาหารนะ จะได้หยิบออกหรือคายออกทั้งคำเลยก็ควร นะ นี่มีสติที่ว่ามีสติอยู่กับคำกลืน ถ้าเป็นรูปธรรมเลยก็คือเรื่องความปลอดภัย เกี่ยวกับความปลอดภัยเกี่ยวกับการรักษา อวัยวะสังขารร่างกาย ให้มันใช้ได้ไม่ชำรุดทรุดโทรม จะเอาอะไรมา ใส่ลงไปนั้นตรวจดูหรือยัง มันมียาพิษสารพิษไหม บางทีตรวจได้ ไม่หมดหรอก ของเหลวของน้ำนี่ไม่รู้ มีสารเป็นพิษสารเคมียาเบื่อ อืม อันนั้นก็สุดวิสัยแล้วกัน แต่ลิ้น อันนั้นตรวจด้วยลิ้น ไม่ได้ตรวจด้วยฟันนะ เพราะมันไม่ไปกระทบกับฟัน แต่ลิ้น ลิ้นจะรู้เลยว่าแปลกปลอมหรือไม่ ลิ้นจะรับรส ที่คุ้นเคย อันนี้รสข้าวอันนี้รสแกงอันนี้รสน้ำตาลอันนี้รส เปรี้ยว เอ๋อีรสนี้ ไม่คุ้นลิ้นเลยว่ะ เฟื่อนเฟื่อนฝาดฝาด แสบแสบ ยาพิษ สารพิษสารเคมี อืม มันก็จะคายออก จะคายทิ้ง รีบบ้วนปากล้างปาก เนี่ย นั้นอวัยวะที่อยู่ในปากเนี่ยมันเอาไว้ตรวจสอบความสะอาดความบริสุทธิ์ของอาหาร ของเครื่องดื่ม มีครบละ แต่ถ้าขาดสติเป็นไง โอ้โหเห็นว่าเป็นน้ำ ดื่มเลยเทือกเทือกเทือกเฮ้ย <laughs> ใจเย็นๆอ่าเห็นไหมโบราณนี่เขาจะมี มีกุศโลบายในการสอนให้ดื่มนะ เหน็ดเหนื่อยจากไหนมานี่อ้าตักน้ำใส่ขัน เอามะลิลอยไว้ ดอกมะลิหอมๆลอยไว้ในขันน้ำ เนี่ย ลอยไว้หลายๆดอกได้ <coughs> แต่มะลิสมัยก่อนมันไม่มียาฆ่าแมลงนะ แต่มะลิสมัยนี้ก็ ไม่กล้าจะแนะนำอีกเหมือนกันว่า ถ้าปลูกเองเห็นอยู่ ไม่ได้ฉีดยงยาฆ่าแมลงเคมีอะไร จะเด็ดไปใส่ได้เลย ไปลอยไปในขัน เหน็ดเหนื่อยมาหยิบขันน้ำจะดื่ม ดอกมะลิมันจะมาชนจมูกชนปาก คนที่กระหายมาจะจะดื่มพรวดพลาดไม่ได้เดี๋ยวจะกินดอกมะลิไปด้วย ก็เป่า ค่อยเป่าดอกมะลิออกไป เขี่ยออกไป เออหรือว่าทำไม่ได้เขี่ยด้วยมือก็พอจะดื่มก็ต้องค่อยๆดื่มสิ อ่า เออเอาปากดันๆเอาริมฝีปากดันๆไว้ กระมิดกระเมียนเอาไปแต่น้ำมันก็จะค่อยๆเข้าไป ถ้าน้ำนั้นมีพิษมันแสบมันผิดปกติ มันก็ยังไม่มาก ยังเข้าไปไม่มาก ไม่ใช่เทือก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 เลยเออเดี๋ยวนี้โอ้ตายให้ เออมันเปิดฝาขวดฝาจุกนะมันไม่มีก้งมีมีแก้วไม่มีขันอะไรอะ อ้าปากได้เหงียนดูฟ้าเทน้ำใจคัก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  วัฒนธรรมในการดื่มของคนยุคนี้นี่ ไม่ค่อยนุ่มนวลเหมือนคนโบราณว่ะ อืมเนี่ย โบราณนี่มีอะไรที่แยบยลอยู่หลายอย่าง อืม อย่าไปหาว่าโบราณนี่คำคึซะอย่างเดียวนะ เออ มีอุบายในการที่จะ ใช้ชีวิต สุขุมลุ่มลึกอยู่อีกหลายเรื่อง ที่คนรุ่นใหม่ ไม่ทราบไม่รู้ <laughs> โดยซ้ำไป แต่ ก็เลยว่าให้มีสติ ในขณะ จะดื่ม จะกิน พระพุทธเจ้า เห็นว่าคนมันดื่มตายก็มี กินตายกันมี ยาเบื่อนี่มันมีมานานแล้วมันไม่ใช่มาเจริญเอาตอนนี้หรอก เออเมื่อก่อนเนี่ยเขาเอาไม้ ไม้ที่มันเป็นพิษต้นไม้ที่มีพิษทางเปลือกบ้างทางรากบ้างทางใบบ้าง ทางผลบ้าง เออ พอไปใส่ในน้ำละลายในน้ำนี่ไม่รู้อ่ะมันไม่มีสี อืม กินเข้าไปตาย เออ ยาเบื่อนี่เขาเขาต้นไม้นะเออไม่ได้ต้องไปซื้ออะไรกันเป็นขวด อย่างกับยุคนี้หรอก อืม มันมีโดยธรรมชาติของมันต้นไม้หลายๆชนิด มันมีพิษอยู่ในตัวเพื่อจะป้องกัน ไม่ให้คนมาทำร้ายมันไม่ให้แมลงนั่นแหละไปกัดกินใบมัน กินไปปุ๊บ สารพิษต่างๆจะอยู่ตามใบตามกิ่ง แมลงไปกัดต้นมันนี่ รู้ละ กินไม่ได้ เออบรรพบุรุษกูเคยตายไปแล้วต่อไปมันก็จะบอกลูกบอกหลาน ไม่มีอะไรไปกวนเลยต้นมันจะผุดผ่องเยอะ ไม่มีรอยกัดรอยแทะจากแมลงใดๆทั้งสิ้น ต้นไม้ชนิดนั่นแหละ อืมต้องสังเกตให้ดีมันมีอาวุธคือสารพิษต่างๆทั้งหลายที่เอาไว้ป้องกันตัวมัน ก็เลยว่า พืชผักบางอย่างก็กินไม่ได้ นะ อย่างนั้นนั่นแหละไอ้พืชที่เป็นพิษทั้งหลายเนี่ยเขาไปสกัดเป็นยาพิษ อย่ากิน อย่าเอาไป ดื่ม ไม่ได้ อันตราย ก็เลยว่าการตายนั้นเกิดจากความ ประมาท เกิดจากความ ขาดสติ เกิดจากความร้อนรน จะกะจะกามในการกิน เป็นโทษ ก็เลยว่าสอนใหม่พระเจ้ามาสอนใหม่ กินอย่างนี้ดื่มอย่างนี้แน่นอน ที่พระองค์ ทำไมสอน ละเอียดละออทำไมสอนสุขุมสุภาพ อย่าลืม ท่านเป็นเทวดาลงมาเกิดนะ อืม ท่านเป็นเทวดาลงมาเกิดเป็นมนุษย์ นิสัยผู้ดีท่านติดมาตั้งแต่เทวโลกแล้ว แล้วพอมาเกิดเสร็จก็เกิดในราชนิกูล ที่มีขนบธรรมเนียมมีการอบรมสั่งสอน ที่สุภาพ ไม่หยาบคายหยาบคายไม่ได้ อืมเสด็จพ่อเสด็จแม่ไม่ยอมหรอก ที่จะให้มีจิตใจแข็งกระด้างกักขฬะ เออกล่าวคำไม่สุภาพก็ต้องถูกตำหนิแล้ว อืมใครตำหนิอ่ะ เออใครเป็นคนสอนอ่ะ พระราชาราชินีตำหนิ ไปตำหนิใครก่อนนะอ๋อ โอรสธิดายังเด็กอยู่ นางนมสิสนมกำนันในเลี้ยงกันยังไง ปล่อยให้อกกุมารปล่อยให้กุมารี กล่าวคำหยาบคายอย่างนี้ได้ยังไง ให้แสดงกิริยานี้ได้อย่างไร เออเพราะฉะนั้นโอ้ย คนเลี้ยงคนดูกี่หูกี่ตากันนะ นั่นแหละที่จะต้องคอยจดจ่อจดจ้อง หันซ้ายหันขวาไปทางไหนไม่คาดจากสายตาของคนดูแล พูดอะไรออกมาไม่คาดหูจากคนที่อยู่ใกล้ๆจะได้ยิน เออกุมารอุทานอะไรออกมา กุมารีอุทานอะไรออกมาไม่น่าฟังเลย อย่านะเพคะ เอออย่ากล่าวอย่างนี้ไม่ได้นะเจ้าคะนะเนี่ยรอล้อมกันมา รอล้อมกันมาเพราะฉะนั้นโอ้ พอโตขึ้นมาเราจะไม่เห็นหรอกว่าท่านจะไปยืนทะเลาะกับใครตามข้างลูกข้างทางด้วยคำพรุสวาทนี่ไม่มี ไม่มีอ่ะ นั่นแหละ ที่ได้ดีก็เพราะการอบรมการสั่งสอน ที่ถูกต้องที่ถูกตรงมันจึงสุภาพได้ นะ นั้นถ้าอยากจะสุภาพไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ นะ เราจะเกิดในครัวในเรือนที่ไม่ได้อบรมสั่งสอนมาอย่างนั้น แต่เราได้ทราบแล้ว ว่าสิ่งใดดีสิ่งใดไม่ดีเรามาอบรมตัวเองเอามาสั่งสอนตัวเอง จะให้ดีเลิศเลอขนาดไหนก็ได้จนถึงนิพพานนั่นนะ อืม อย่าตามอำเภอใจ อย่าตามใจตัวเอง เออนั่นเองรู้ว่าอะไรที่มันไม่ผิดไม่ดีแล้ว อย่าให้ตัวเองทำ อืม นั่นแหละเรียกว่าไม่ตามใจ ไม่ตามใจคนอื่นนู้ไม่ค่อยเสียหายนะ เออ ตามใจตัวเองนี่ดิไม่หักห้ามตัวเองอันนี้เสียหายเลยเสียหายใกล้ชิดเลย นะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า ที่ว่าให้ปฏิบัตินี่ก็คือ ปฏิบัติอะไรอ่ะ ให้อบรมตัวเอง กายควรจะให้เป็นยังไงวาจาควรจะให้เป็นยังไง ความนึกคิดควรจะให้เป็นอย่างไร ถ้าฝึกสามสิ่งสามสิ่งนี้ได้เสร็จ นิพพาน กายก็สุภาพวาจาก็สุภาพจิตใจก็สุภาพ สามสุภาพนี่แหละนิพพาน เป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายบอก จะรู้ได้ไงว่าใครนิพพานนี่ ดูจากการกระทำทางกาย ฟังจากคำพูด เอออยากจะรู้ว่าคิดนึกอะไรสนทนาด้วยสอบถาม เออก็จะรู้ว่าในจิตในใจเขาคิดอะไรเขามีเหตุผลอย่างไร ตรวจสอบได้ ด้วยการชวนสนทนาปราศัย นะอันนี้แหละ มันภาษาอย่างนี้ฝึกได้เสร็จ เราได้ยินอยู่บ่อยอยู่แล้วภาษาวิชาการบอกกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กรรมสิบอย่างนี้ เออ เรียกกุศลกรรม กุศลแปลว่าบุญกรรมที่ทำไปแล้วเป็นความดีเป็นบุญ เออบุญทางกายกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามบวกกันแล้วได้สิบ กุศลกรรมบทสิบประการนี้ถ้าใครมีครบถ้วนบริบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่อง ไม่มีการพลั้งเผลออีกต่อไป คนนั้นแหละ คนชนิดนั้นแหละจิตชนิดนั้นนิสัยอย่างนั้นแหละเขาเรียกว่าอรหันต์ ห่างไกลแล้วจากกิเลสโดยสิ้นเชิง นั่นแหละที่เรียกว่าคนบริสุทธิ์ ที่เรียกว่าจิตใจบริสุทธิ์ นะ คืออันนั้นดูจากตรงนี้ดูจากกายวาจาใจตรงนี้ ไม่ใช่ดูจากปัญญาสวดบทได้เยอะท่องคาถาได้มาก มีมีเครื่องรางอยู่ยงคบคงกระพัน หลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ใช่อันนั้น ไม่ใช่เหล่านั้นเลย เออเครื่องอยู่ยงคงกระพัน อันเลิศอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนี่ คือจากกายวาจาใจที่บริสุทธิ์อันนี้แหละ ยิ่งใหญ่กว่า กว่าวัตถุ เครื่องรางของขลัง มากกว่ายันใดๆ เออ ผ้ายันเสื้อยัน คาถาอาคม คาถาอาคมจะศักดิ์สิทธิ์ ยันจะศักดิ์สิทธิ์ มันศักดิ์สิทธิ์เพราะคนที่บริสุทธิ์ในกายวาจาใจเป็นคนอธิษฐานจิตใส่ นะ เป็นคนที่ลั่นสัจจะใส่ และไอ้ผ้ายันตัวอักษรนั้นมันถึงจะศักดิ์สิทธิ์กอไก่ขอไข่มันศักดิ์สิทธิ์ไม่เป็นหรอก เออ วัตถุต่างๆทั้งหลายมันศักดิ์สิทธิ์ไม่เป็นหรอกมันอาศัยคนที่จะไปอธิษฐานคือหมายถึงว่าลั่นสัจจะว่าขอให้สิ่งนี้จงศักดิ์สิทธิ์ คนคนนั้นต่างหาก คือคนที่มีกายวาจาใจกุศลกรรมบถสิบ บริบูรณ์ครบถ้วน เป็นผู้สั่งให้มันศักดิ์สิทธิ์ มันไม่ใช่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยตัวของมันเอง อย่าหลงประเด็น <laughs> นะอ่าเข้าใจให้ลึกซึ้งปัญญาให้แตกฉาน จะหาย โมหะไงหายหลงงมงาย หายหลงงมงาย เมื่อหายหลงงมงายไปไงหมดโลภโกรธหลงก็คือ นิพพานนี่ก็แหละ สงบเย็น พ้นทุกข์ อืมแก่นแท้มันอยู่ตรงนี้ แก่นธรรมคำสอน นั้นให้อบรมตัวเองในสามอย่างนี้ ด่วน เอาจริงเอาจังด่วน ถ้าจะนิพพานในปัจจุบันนะ จะไปอบรมชาติหน้าๆได้ไงเรา ก็ต้องเอากันปัจจุบันนี่แหละ ทำบาปทำกรรมก็ปัจจุบันไม่ใช่หรือ กายนี้แหละเป็นเครื่องมือทำบาป คำพูดนี้แหละทำให้เราบาป ความนึกคิดนี่แหละจิตใจนี่แหละทำให้เราบาป อืมจะแก้ไข ในปัจจุบัน ให้มันดี จะเอาดีขนาดใดอะ ที่สุด ถึงดีที่สุด ดีที่สุดมีมี สัญลักษณ์ว่าไม่กลับไปทำชั่วอีก ยัดเยียดให้ทำชั่วยังไงก็ทำไม่ได้ทำไม่เป็น ถ้าว่าเป็นพระนี่โอ้ยจะให้ไปเสพกามเมถุนจะให้ไปมีเมียจะให้ไปโลภไปหลง จะให้ไปแย่งชิงอะไรกับเขานี่เออ เด็ดขาด เอาหัวเอาคอไปเถอะทำไม่ได้ ทำไม่ได้ นะ คือกันนะ เขาเรียกว่าปรมัตถธรรม ธรรมะอันที่สุดแล้วก็คือจะไม่มีการย้อนกลับไปทำชั่วอีกไม่ว่าจะมีอะไรมายั่วยุ อ่ะ นิมนต์เชิญไปพิจารณากินไปฉันไปด้วยอาการอันสำรวมสืบต่อไป